ทุกคนรู้ไหมคะว่าคนเรามีสองชีวิต ชีวิตที่สองนั้นเกิดขึ้นเมื่อเรา realize ว่าเรามีเพียงแค่ชีวิตเดียว ถอด ห้าสิบ บทเรียนชีวิตจากคนอายุ ห้าสิบ ที่ใช้ชีวิตในอเมริกา คลิปนี้พี่มดตั้งใจทำเป็นของขวัญให้กับ FC ที่ติดตาม Facebook Page แล้วก็ช่อง YouTube MOD MOM WOW นะคะ เมื่อวันที่ แปด กรกฎาคมที่ผ่านมา พี่มดมีอายุครบ ห้าสิบ ปีเต็มพอดี ก็ไปฉลองวันเกิดมาแล้ว แล้วก็อยากจะขอบคุณเพื่อนพี่น้องทุกคนที่มาอวยพรวันเกิดให้ใน Facebook Page แล้วก็ทางใน ไอ จี ด้วยนะคะ ทุกปีที่ในช่วงวันเกิดของพี่มดเนี่ย พี่มดก็จะมานั่งทบทวนชีวิตนะคะ ว่ามันมีอะไรดีร้ายผ่านมา แล้วพี่มดก็ทำให้เกิดความคิดมีไอเดียที่อยากจะมา แชร์ข้อคิดจากประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านมา ห้าสิบ ปีนะคะ เป็นทั้งในเรื่องของ ครอบครัว ความรัก ความสัมพันธ์ การเรียน การงาน การเงิน ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ อยากจะให้คลิปนี้เป็นแนวทางหรือเป็นไอเดียในการดำเนินชีวิตให้กับเพื่อนรุ่นน้องแล้วกันนะคะ เพื่อที่คุณจะได้มีชีวิตที่มีความสุขแล้วก็ประสบความสำเร็จนะจ๊ะ คลิปนี้มันอาจจะยาวสักนิดนึงนะคะ ก็ไปเอาชากาแฟหรือจะเอาไวน์มาจิบฟังกันเพลินๆก็ได้ อยากจะให้ทุกคนดูคลิปนี้ให้จบ พี่มดตั้งใจทำเป็นของขวัญให้กับทุกคนนะจ๊ะ คนเราเลือกเกิดในครอบครัวที่สมบูรณ์แบบไม่ได้ แต่เราสามารถที่จะสร้างครอบครัวที่อบอุ่นสมบูรณ์แบบได้ด้วยตัวเราเอง ตัวพี่มดเกิดมาในครอบครัวที่พ่อแม่พี่น้องทะเลาะกันทุกวัน ชีวิตในวัยเด็กวัยรุ่นของพี่มดไม่มีความสุขเลยนะคะ แต่เมื่อวันที่เราจากมาแล้ว แล้วเราก็สร้างครอบครัวของเราเองเนี่ย เรารู้ว่าอะไรที่เราไม่ชอบ แล้วเราก็ใช้สิ่งนั้นมาเป็นบทเรียน เพื่อที่จะมาสร้างครอบครัวใหม่ของเราให้มันมีความสุขได้ ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครที่มีชีวิตครอบครัวที่ไม่มีความสุขณตอนนี้ พี่มดการันตีได้เลยว่าคุณสามารถที่จะสร้างชีวิตของคุณใหม่ได้แน่นอนจ้ะ ของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่พ่อแม่จะให้กับลูกได้ คือความรักและพลังความศรัทธาในตัวของลูก ซึ่งมันจะทำให้เด็กมีความสุขแล้วก็มีความมั่นใจในตัวเอง ซึ่งสองสิ่งนี้พี่มดไม่ได้รับในวัยเด็กนะคะ ทำให้พี่มดเป็นมีปมในวัยเด็กเป็นคนที่ขาดความรักขาดความมั่นใจในตัวเอง ดังนั้นพอพี่มดมีลูกของตัวเองแล้วเนี่ยพี่มดจะให้สิ่งที่พี่มดขาดในวัยเด็กกับลูก ซึ่งทุกวันนี้ลูกเป็นเด็กน่ารัก เป็นเด็กที่เรียนเก่งเรียนดี เขาเป็นเด็กที่มีความสุข ซึ่งมันทำให้พี่มดเนี่ยมันตอบโจทย์ชีวิตพี่มด พอเห็นลูกมีความสุข พี่มดก็จะมีความสุขไปด้วย ชีวิตนี้ไม่มีใครให้อะไรใครฟรีๆ ยกเว้นพ่อแม่ ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้มันมีราคาของมันนะคะ ถ้าคุณอยากได้อะไรจงทำงานเพื่อแลกกับสิ่งนั้นมา แล้วคุณจะโคตรภูมิใจเลยค่ะ อย่ากังวลกับอนาคตจนเกินเหตุ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด แล้วอนาคตของคุณจะสดใสเอง เลิกกังวลกับสิ่งที่คุณควบคุมไม่ได้ ฝึกมองโลกอย่างที่มันเป็น ทำใจยอมรับกับความเป็นจริง ถ้าคุณทำวันนี้ดีที่สุดแล้ว คุณต้องปล่อยให้ผลลัพธ์มันเป็นไปตามธรรมชาติ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะลงตัวเองค่ะ อย่าให้คำมั่นสัญญากับใคร ถ้าคุณไม่สามารถรักษามันไว้ได้ การกระทำเสียงดังกว่าคำพูดเสมอ จงพิสูจน์คนที่การกระทำ คิดก่อนพูดเสมอ ถ้านึกคำพูดที่ดีไม่ได้ จงเงียบซะ ความเชื่อของคุณจะเป็นตัวสร้างความสำเร็จ ถ้าคุณเชื่อว่าคุณทำได้ คุณจะทำได้ ถ้าคุณเชื่อว่าคุณทำไม่ได้ คุณก็จะทำไม่ได้เช่นกัน เวลาที่เราคิดจะทำอะไร จงฟังเสียงหัวใจของตัวเราเอง อย่าไปฟังคนอื่นที่พูดจาติดลบ เพราะเรารู้ตัวดีว่าเราเกิดมาเพื่อทำสิ่งนี้ อย่าไปขอคำแนะนำจากคนที่ไม่ได้ใช้ชีวิตแบบที่เราต้องการ ยกตัวอย่างเช่น บางคนอยากจะเทรดหุ้นเล่นหุ้น แต่ดันไปถามไปปรึกษาคนที่เขาไม่ได้เล่นหุ้นไม่รู้จักการลงทุน ถามว่าคุณจะได้คำตอบแบบไหน อาชีพที่พ่อแม่เลือกให้เราอาจจะไม่ใช่อาชีพที่เหมาะกับเรา เราไม่จำเป็นที่จะต้องตามใจพ่อแม่ เรามีสิทธิ์ที่จะเลือกเรียนเลือกทำงานในสิ่งที่เราต้องการนะคะ พ่อแม่พี่มดอยากให้พี่มดรับราชการ แต่นิสัยใจคอของพี่มดเนี่ยเป็นคนรักอิสระชอบคิดนอกกรอบ ไม่สามารถที่จะทำงานอยู่ในแบบระเบียบวินัยหรือไอ้เขาเรียกว่าระบบองค์กรราชการสามเหลี่ยมอย่างเงี้ย พี่มดไม่ชอบ พี่มดทำไม่ได้ ถามว่าทุกวันนี้ชีวิตเป็นอย่างไร ตัวเองก็ได้ทำงานที่ตัวเองรัก แล้วก็สามารถที่จะดูแลตัวเองได้ เลี้ยงดูพ่อแม่ได้ แค่เนี้ย พ่อแม่ก็ภูมิใจแล้วนะคะทุกคน เรื่องลูกอ่ะ เราเลี้ยงได้แต่ตัวส่วนหัวใจและความคิดมันเป็นของเขา เราต้องปล่อยให้เขาเรียนรู้แล้วก็ตัดสินใจด้วยตัวเขาเอง อย่าไปบงการชีวิต อย่าไปบีบบังคับใจเขา สิ่งที่พ่อแม่ทำได้ดีที่สุดก็คือ ชื่นชมเวลาที่เขาทำดี แล้วก็ปลอบโยนให้กำลังใจในยามที่เขาท้อแท้ แค่นั้นเลยค่ะ จงทำดีกับคนอื่นด้วยจิตใจบริสุทธิ์ จงช่วยเหลือคนอื่นโดยที่ไม่หวังผลตอบแทน ในยามที่เราเดือดร้อน เดี๋ยวจะมีคนดีมีน้ำใจเข้ามาช่วยเหลือเราเองค่ะ มันเป็นกฎของธรรมชาติจริงๆนะ จงให้อภัยคนที่ทำร้ายเรา อย่าไปคิดแก้แค้นมันไม่มีประโยชน์ ไม่ใช่เพราะว่าเราเป็นคนดี แต่เพื่อความสุขสงบในใจเราเท่านั้นเองค่ะ จงกล้าทำในสิ่งที่ถูกต้อง ถึงแม้จะไม่ถูกใจใครหลายคนก็ตาม ความล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จ มันไม่ได้กำหนดตัวตนของเรา แต่มันขัดเกลาให้เราเติบโต จงรักในสิ่งที่ทำ ถ้าเราไม่รักมัน เราจะไม่มีวันเก่งและเราจะไม่มีวันทำมันได้ดีเลยค่ะ บางครั้งเราต้องยอมเสียสละบางสิ่งบางอย่างในชีวิต เพื่อพิชิตเป้าหมายที่แท้จริงที่ใหญ่กว่า สุขภาพสำคัญที่สุด จงดูแลรักษาร่างกายจิตใจของคุณให้ดี เพราะต่อให้มีเงินมากแค่ไหนก็ไม่สามารถซื้อความตายได้นะคะ บ่อยครั้งที่เหตุการณ์เลวร้ายเกิดขึ้นกับเรา จงอย่าเครียดกับปัญหา แต่จงคิดซะว่ามันช่วยเตรียมพร้อมให้เรารับมือกับภารกิจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของชีวิตค่ะ การเป็นคนคิดบวกมันไม่ได้แปลว่าคุณโลกสวย แต่มันหมายความว่าคุณเป็นคนมองโลกในแง่ดีและเชื่อว่าตัวคุณสามารถสร้างโลกแห่งความเป็นจริงที่ดีขึ้นได้ อุปสรรคที่ยิ่งใหญ่ของความก้าวหน้า คือการที่คุณไม่กล้าออกจากคอมฟอร์ตโซน ไม่มีใครทำลายความฝันของคุณได้ นอกจากตัวคุณเอง อย่าไปสนใจใส่ใจกับคำพูดเชิงลบของคนอื่น ไม่ว่าคุณจะทำสิ่งใดหรือไม่ทำอะไร คุณก็โดนวิพากษ์วิจารณ์อยู่ดี คุณไม่สามารถที่จะทำให้ทุกคนพอใจได้ ดังนั้นทำในสิ่งที่ถูกต้องถูกใจคุณไม่เดือดร้อนใครก็พอแล้ว คนที่เขาวิพากษ์วิจารณ์คุณ มันสะท้อนความเป็นตัวตนของเขา ไม่ใช่ของเรานะคะ อย่าตัดสินคนจากภายนอก เราไม่มีทางรู้เลยว่าชีวิตจริงเขาเป็นยังไงผ่านอะไรมาบ้าง คนที่ทำบุญสร้างภาพก็มีให้เห็น คนที่ปิดทองหลังพระก็มีเยอะ คนที่หน้าโจรใจงามก็มีมาก ส่วนคนใจทรามแต่งตัวดีก็มีเพียบ อย่าไว้ใจใครมากเกินไป ฝึกมองคนให้เป็น หัดมองเจตนาคนให้ออกจะได้ไม่โดนหลอกเสียความรู้สึกนะคะ ความลับไม่มีในโลก ถ้าไม่อยากให้ใครรู้ จงเก็บเรื่องนั้นไว้กับตัวเองค่ะ ชีวิตเราสั้นนัก อย่าเสียเวลาอยู่กับคนที่ไม่ใช่ แต่ให้ใส่ใจกับคนที่สำคัญ ในความสัมพันธ์ รักใครให้บอกถึงแม้จะเป็นรักข้างเดียวก็ตาม ในทางกลับกัน อย่าบอกรักใคร ถ้าคุณไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นจริงๆ อย่าเสียพลังงานไปกับการเอาชนะคนพาล เพราะเขาไม่คู่ควรต่อการที่เราจะนึกถึง เพื่อนแท้หาโคตรยาก คุณโชคดีมากถ้ามีหนึ่งคนในชีวิต เพื่อนที่กล้าด่าคุณต่อหน้าเวลาที่คุณหลงผิด เพื่อนสนิทที่คุณคุยได้ทุกเรื่อง เพื่อนที่ที่ไม่เคยอิจฉาเวลาที่คุณประสบความสำเร็จ แต่เมื่อไหร่ที่คุณมีความทุกข์ มันจะมานั่งปลอบใจคุณอยู่ข้างๆ ถ้าคุณมีเพื่อนแบบนี้อยู่ รักษาเขาไว้ให้ดีนะคะ รอยยิ้มที่จริงใจสามารถเปลี่ยนคนแปลกหน้าให้มาเป็นเพื่อนกันได้ เสียงหัวเราะสามารถเป็นยารักษาใจและจิตวิญญาณที่โคตรดี ชีวิตมันไม่ใช่การค้นหาตัวตนว่าเราชอบหรือไม่ชอบอะไร แต่มันคือการตั้งใจสร้างตัวตนที่เราอยากเป็นต่างหาก อยากมีอยากได้อยากเป็นอะไร สร้างมันขึ้นมาเลยค่ะทุกคน อย่ากลัวที่จะเปลี่ยนงานใหม่ อย่าทนทำงานที่ตัวเองไม่ชอบ จงกล้าที่จะเดินออกไปหางานใหม่ที่ตอบโจทย์ชีวิตคุณนะคะ โลกเราไม่เคยหยุดหมุน คนเราก็ไม่ควรหยุดพัฒนา คุณไม่จำเป็นที่จะต้องเก่งมันทุกอย่าง แต่ขอให้เก่งสักหนึ่งอย่างก็พอแล้วค่ะ อย่าลืมฝึกทักษะหาเงินให้ได้หลายช่องทาง คุณควรมีอาชีพเสริม อย่าหวังพึ่งงานประจำที่มีรายได้ทางเดียว เราทุกคนมีบทเรียนสอนใจกันมาแล้วในช่วงของวิกฤตโควิดจำกันได้ใช่ไหมคะ ไม่สำคัญว่าสามีคุณจะรวยขนาดไหน คุณต้องเป็นผู้หญิงที่หาเงินเป็นและพึ่งพาตัวเองได้ เพราะอนาคตเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนค่ะ ทุกคนควรเรียนรู้เรื่องการเงินการลงทุนอย่างจริงจังนะคะ ยิ่งคุณศึกษาวางแผนเก็บเงินเกษียณตั้งแต่อายุยังน้อยยิ่งดี เช่นอายุ สามสิบ เนี่ยนะคะ พี่มดน่ะมาศึกษาเรื่องนี้จริงจังช้าไปนิดนึงนะคะ ตอนช่วงอายุ สี่สิบ กว่าๆนะคะ เพราะว่าไม่มีใครบอกไม่มีใครสอน แต่มันเป็นสิ่งเนี่ยที่พี่มดอยากจะถ่ายทอดแล้วก็อยากจะบอกเอ่อพี่น้องรุ่นน้องวัยทำงานทุกคนนะคะ ว่าคุณควรที่จะวางแผนเก็บเงินเกษียณตั้งแต่เนิ่นๆ และควรที่จะศึกษาวิธีการใช้เงินทำงานให้กับคุณนะคะ ไปศึกษาเรื่อง compounding interest ว่ามันทำงานอย่างไร แล้วคุณจะเข้าใจในสิ่งที่พี่มดพูดนะจ๊ะ ยิ่งคุณเริ่มเร็วเท่าไหร่ ยิ่งดีเท่านั้นค่ะ จงอย่าไว้ใจใครเรื่องเงิน ถ้าคุณให้เพื่อนยืมเงินแบบไม่มีสัญญากู้ จงเตรียมตัวเสียเงินและเตรียมใจเสียเพื่อน คุณอาจจะเสียทั้งเงินและเสียทั้งเพื่อน มันเป็นเรื่องที่เจ็บปวดที่สุด มันเสียความรู้สึกมากๆ พี่มดโดนมากับตัวแล้วค่ะ อย่าคาดหวังสิ่งใดจากใคร อย่าหวังให้ใครมาทำอะไรให้กับเรา เพราะแม้แต่ตัวเราเองยังไม่สามารถที่จะบันดาลทุกสิ่งที่เราต้องการในชีวิตได้เลย อย่าเปรียบเทียบก้าวแรกของเรากับก้าวที่สิบของเขา จงเทียบตัวเราวันนี้กับตัวเองในปีก่อนว่าเราพัฒนาขึ้นแค่ไหนแล้ว เวลาเห็นคนสำเร็จจงยินดีกับเขา อย่าอิจฉาแต่จงถามเขาว่าทำยังไงถึงสำเร็จ การเลือกคู่ครองสำคัญมากๆนะคะ ถ้าคุณเลือกคู่ผิดชีวิตเปลี่ยน เปลี่ยนแบบนรกสวรรค์ อันนี้มันเป็นเรื่องจริง เพราะว่าเจอมากับตัวนะคะ มันตรงมากๆนะคะ กับสุภาษิตที่ว่ามีคู่ผิดคิดจนตัวตายเนี่ย แต่ว่าพี่มดอยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณมีความสัมพันธ์ที่มัน toxic นะคะ ก็อยากจะแนะนำให้เดินออกมาจากความสัมพันธ์นั้น เพื่อเปิดโอกาสให้กับตัวเองได้มีโอกาสเจอคนใหม่ที่ดีกว่านะจ๊ะ ไม่มีใครอยู่กับเราตลอดไป ผู้คนผ่านมาแล้วก็ผ่านไปในชีวิตเรา บางคนมาผ่านมาให้ความสุขชั่วครั้งชั่วคราว บางคนผ่านมาทำให้เสียน้ำตา บางคนฝากบทเรียนล้ำค่าให้กับชีวิตเรา เราก็แค่เลือกจดจำสิ่งที่ดีๆที่เคยมีต่อกันแค่นั้นเองค่ะ หนึ่งสิ่งในชีวิตคุณที่ไม่ควรวิ่งไล่ตามหาก็คือรักแท้ รักแท้มันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ คุณไม่สามารถที่จะไปขอร้องใครหรือบังคับใครให้มารักคุณได้ คนที่เขารักคุณจริงๆ ไม่ว่าคุณจะมีนิสัยเสียแค่ไหน เขาก็จะมองหาข้อดีและหาเหตุผลที่จะอยู่ในชีวิตคุณ ในทางตรงกันข้าม ถ้าคนที่เขาไม่ได้รักคุณแล้ว ต่อให้คุณทำดีแค่ไหน เขาก็จะหาเหตุผลที่เดินออกไปจากชีวิตคุณเองนั่นแหละค่ะ ในชีวิตคนเราต้องเจอเรื่องราวร้อยแปดพันเก้า จงมองเรื่องอกหักผิดหวังเสียใจ เป็นเพียงแค่หนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาหนึ่งของชีวิตเรา เดี๋ยวมันก็จะผ่านไป เวลามันจะช่วยเยียวยาทุกสิ่งจริงๆนะคะ ความสุขมันคือโลกภายในที่ใจเราสร้างขึ้นมาเอง อย่าคาดหวังให้ใครหรือสิ่งใดมาทำให้เรามีความสุขนะคะ ไม่งั้นคุณจะมีความทุกข์ซะเอง คนเราอะรู้วันเกิดแต่ไม่รู้วันตาย คิดแล้วให้รีบทำ ลงมือทำทันที อย่ารอ อยากกินอะไรกิน อยากเที่ยวเที่ยว อยากไปไหนไป อยากบอกรักใครก็บอก เหนื่อยก็นอน เหมือนอย่างที่พี่มดอยากทำคลิปนี้ จะมีคนดูจบหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่พี่มดอยากจะทำก่อนที่พี่มดตาย เพราะพี่มดก็ไม่รู้ว่าพี่มดจะตายวันไหน จงจำไว้เสมอว่า สาม สิ่งที่ไม่สามารถหวนกลับคืนมาได้คือ หนึ่ง เวลามันไม่เคยหยุดเดิน สอง คำพูด พูดออกไปแล้วเอากลับคืนมาไม่ได้ สาม โอกาส ถ้ามาถึงแล้วไม่คว้าไว้มันก็อาจจะหลุดลอยไปนะคะ สาม สิ่งที่มีคุณค่าต่อชีวิตเรา หนึ่ง ครอบครัว สอง ความรัก สาม เพื่อนแท้ ถ้าใครที่มีครบ สาม สิ่งนี้ คุณเป็นคนที่โชคดีที่สุดเลยค่ะ สาม สิ่งที่ควรทำก่อนลาจากโลกนี้ไป หนึ่ง ใช้ชีวิตในแบบที่คุณต้องการ สอง ตอบแทนผู้มีบุญคุณ สาม สร้างผลงานที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม ซึ่งพี่มดตั้งใจที่จะทำสามสิ่งนี้ก่อนที่พี่มดจะลาจากโลกนี้ไปจ้ะ คนเรามีสองชีวิต ชีวิตที่สองนั้นเกิดขึ้นเมื่อเรา realize ว่าเรามีเพียงแค่ชีวิตเดียว พี่มดได้ wake up call เมื่อปลายปีที่แล้ว พี่มดมีการตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่เกี่ยวกับเรื่องเรื่องงานแล้วก็เรื่องชีวิตของตัวเองนะคะ พี่มดลาออกจากงานประจำที่ทำอยู่ แล้วก็ตอนนี้ก็ตัดสินใจมาทำในสิ่งที่ตัวเองรักก็คือทำช่อง YouTube นี่แหละค่ะ บนโลกใบนี้ไม่มีธุรกิจไหนหรือใครที่สร้างความสำเร็จได้เพียงลำพังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นองค์กรหรือธุรกิจหรือแม้แต่กระทั่งบุคคล ก็ต้องมีทีมหนุนหลัง มีคนสนับสนุน เหมือนอย่างที่พี่มดได้ FC ทุกคนได้กำลังใจจากทุกคนสนับสนุนช่อง YouTube แล้วก็ติดตาม Facebook Page นะคะ พี่มดกราบกราบขอบพระคุณทุกคนนะคะ ที่ส่งกำลังใจที่เป็นแรงบันดาลใจ ให้กับพี่มดทำคลิปดีๆ แล้วก็ทำคอนเทนต์ที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องคนไทยต่อไปนะคะ ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนช่อง ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดติดตามกันมาตลอด แล้วก็อยากจะอวยพรให้ทุกคนโชคดีมีความสุขประสบความสำเร็จในชีวิต คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้น แล้วก็ได้ใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองต้องการนะคะ เราก็มาอยู่เป็นเพื่อนกันติดตามกันไปนานๆนะคะทุกคน ใครที่ฟังคลิปนี้จบแล้ว ชอบข้อไหนบ้างมาคอมเมนต์ให้พี่มดรู้หน่อยสิคะ แล้วใครที่ต้องการอยากที่จะให้พี่มดเนี่ยพิมพ์หรือเขียนสรุปสิ่งที่พี่มดพูดมาทั้งหมด ห้าสิบ บทเรียนลงใน Facebook Page MOD MOM WOW เนี่ยช่วยบอกหน่อยนะคะว่าสนใจนะ เพราะว่ามันข้อมูลมันเยอะนะ แล้วพี่มดเป็นคนที่พิมพ์ภาษาไทยช้ามากๆ พี่มดจะพยายามทำให้ ถ้ามีคนสนใจอย่างน้อยสัก สิบ คนอยากจะให้พี่มดไปพิมพ์ข้อมูลทั้งหมดนี้ แล้วก็ไปแปะไว้ใน Facebook Page MOD MOM WOW เนี่ย ก็บอกมานะคะ พี่มดจะพยายามทำให้ทุกคน รักทุกยอดไลค์ รักทุกยอดวิว รักทุกคนที่ติดตามกัน ขอบคุณนะคะ ขอให้มีวันดีๆ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย มั่วมั่วมั่ว